ะะขขรท่นาทน,นามาลกีลกานกะการแก้หลังจากหลุดจากด้งนั้นมายความว่างไงก็้าคบทาว่าท่านมาเต็นให้พระจัาจับสิดโน,นแก้ที่พระพุทธับ้ากให้ไว้ให้ทรงตัวจะทำให้ผลการฝึกฟองข,ขงขึ้นกว่านี้ พระแค่าพิ่งมาดูชั้นทอมเห็นสถานที่ก็ดูเป็นสุขแต่เมื่อมาเทียบกับพระนพานแล้วชั้นทรงนี่เหมือนกับว่ายังมีอะไรขุ่นๆวุ่นๆอยู่นิดๆแต่ก็เบาจนทีเหมือนยังมีงานอะไรบางอย่างจะต้องทํากันจิตตอนนั้นบอกว่าพรมทุกองยังมีอะไรให้ต้องคิดต้องากการกันบางอย่างส่วนบนทนินพานนั้นหมดกิจจริงๆ ลักษณะบรรยากาศดูโปร่งเบากว่ากันมากไม่มีการรับหน้าที่ไม่มีการตั้งหน้าที่นอกจึกท่านจะปร่สงเคราะห์ให้เองทุกองค์เป็นอิสระแก่กันและกันแต่มีสิ่งหนึ่งที่สุดที่เด็กหนึ่งครับเจ้าจะไปรู้ได้คือรู้สึกว่าบนแดนพระนิพพานนี้เป็นวิมานของหลวพ่อใหญ่กว่าทุกทุกหลังและมีลักษณะแปลกกว่า จะเหมือนกับว่าท่านมีบารมีมากกว่าทุกอง์บนนั้นแต่จะผิดบฆาอย่างไรพระพทเจ้าขอเข้ามาด้วยเพราะรู้สึกเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนที่ขึ้นไปเห็นข้าพเจ้าขึ้นมากราบหลวงพ่อที่วิมานท่านเห็นท่านทรงดิวรเลยกราบขอท่านดูเต็มองค์เพื่อเป็นการสอบติดตัวเองด้วยว่าจะรับได้ไหม ก็เห็นท่านดูหนุ่มสวยงามมากได้ยินท่านว่าแต่แกชอบเห็นท่านเป็นพระหัวล้านมากกว่าไม่ใช่หรือเหมือนท่านรู้ใจข้าพเจ้าไม่ตอบท่านนั่งบิดไปบิดมากระยามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็รู้สึกอายหลวงพ่อเวลาท่านล้อเล่นแต่พอท่านเตือนอะไรนิดอะไรหน่อยรู้สึกกลัวหัวหดเลยเหมือนกับว่าโดนดุเช่นมากมายเป็นปกติเป็นอย่างนั้น พอท่านพูดจบก,ก็เห็นท่านเป็นแบบพระภิสุอย่างเดิมตัวเองก็รู้สึกวก้าพูดกล้าคุยมากกว่าที่จะเห็นท่านเป็นพระอ,องค์อย่างสวยๆอย่างนั้นกราบถามท่านว่ามือจะต้องอยู่ต่อจากี42อีกไหมเจ้าคะท่านว่าท่านจะศึกษาพระพุทธก,กับท่านดแูและแต่ท่านนะลูกนะหลวงพ่อ พูดจบก็เห็นพระพุทธกษัตริย์ท่านสเสด็จมาที่นิมานหลวงพ่อด้วยท่านว่าอยู่ไปเป็นประโยชน์นะที่เจียอยกไม่นานถ้าจะมาก็มาได้แต่อยากให้อยู่ช่วยไปอีกหน่อยข้าพเจ้าจึงกราบเรียนท่านว่าสุดแล้วแต่พระองค์ท่านเพราะรู้สึกเหมือนได้เป็นการสนองพระคุณพระองค์ท่านและหลวงพ่อด้วย ตอนนั้นดูกำลังใจตัวเองมันมีมากไม่หวงว่าจะตายเมื่อไรทั้งๆที่ท,ทีแรกอยากจะตายเร็เรวๆข้าพเจ้ากราบลาท่านมาก่อนรู้สึกท่านจะคุยอะไรกับหลวงพ่อก่อนจะออกจากวิมานหลวงพ่อกำลังจะไปดูของตัวเองรู้สึกว่าเห็นอยู่ไกลๆทูลถ,ถามพระพุทธกษตรท่านว่าวิมานหนูไม่เห็นอยู่ใกล้หลวงพ่อเลย ท่านยิ้มอย่างเมตตาเมื่อเห็นลูกสิ็ดพ่อสร้างกรรพันธ์ท่านว่าบนนี้ไม่มีไกลเมื่อถึงวันนั้นแล้วจะได้สมใจจารถนาถามท่านว่าอยากเห็นหลวงพ่อที่ฮ่องกงท่านก็ให้เห็นท่านให้เห็นว่าร่างกายของหลวงพ่อเป็นพระอยู่ที่ฮ่องกงแต่ขณะเดียวกันกายแพวพาของท่านก็อยู่บนวิมานด้วย ท่านว่าแกต้องเอาอย่างพ่อเขาทางโลกเราก็ช่วยไปเราที่จะขึ้นมาก็ขึ้นมาได้ท่านตรัสเท่านี้ข้าพเจ้ารู้สึกไม่วิตกเลยว่าจะอยู่จนงอมสักกี่ปีก็ได้ก็จะอยู่ได้ถ้าทําประโยชน์ให้กับโลกได้เต็มที่สุดท้ายกราบถามท่านว่าลูกขอถามถึงพี่พและเพื่อนๆที่ปฏิบัติกันด้วย าหลายคนกังวลในการฝึกวิธีนี้มากท่านว่าไปบอกเขาว่าถ้าจะไปโดยไม่พลาดต้องใช้เวลาหน่อยเพราะไม่ได้ฝึกฝนมาก่อนคนใดที่ปฏิบัติตามคำหลวงพ่อได้แน่ทุกคนระหว่างนี้หลังจากนั้นก็รู้สึกเหมือนกข้มเพิ่มหลับในไปจิตคงตกมาอยู่แค่อุปจารสมาธิก็รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงคนพูดคุยกันหนุนหนุน แต่จับไม่ได้ว่าเป็นคำอะไรคล้ายๆมีคนมาคุยข้างๆพอได้สติเตือนตัวว่าถ้าจะหลับใน mm hmm. ก็เลยจะขอออกจากสมาธิดีกว่าแต่ก่อนขอขอออกขอทรงจิตให้มั่นกราบสมเด็จองคปัจจุบันก่อนกราบเสร็จยังไม่อยากลืมตาว่าจะนั่งเฉยๆสักคู่ค่อยลืมตาก็กรากฏเป็นแสงสว่างตรงตรง,ตรงหน้า ถามตัวเองว่านี่มันที่ไหนก็รู้สึกว่าที่ใกล้ๆที่มีชาพระในห้องเรานี่เองตรงหน้าเรานี่แหละภาพพระค่อยๆชัดขึ้นรู้ว่าเป็นองค์พระพุทธกัิย์ท่านประทับยืนเห็นพระพักได้ลีลาสมัยท่านเป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธชินราชในขณะนั้นข้าพ,พเจ้าก็มีความรู้สึกว่าเป็นองค์ท่านด้วยแต่ไหนแต่ไรมาข้าพ,พเจ้าก็เห็นภาพในสมาธิครั้งแรกเป็นองค์พระพุทธชินราช และรับเพ่งเป็นกระสินให้จำติดตามมานานแล้วรู้สึกจะจำได้ง่ายกว่าปางอื่นวันจันที่ห้าแรนเจ็ดข้ามเดนเก้าพีมเสนครัเจ้าขึ้นไปกราบหลายๆลยองค์จะขอบับนทึกเป็นเรียงตามไปที่ไปกราบดังนี้สมเด็จองค์ปถมท่านตรัสว่า เป็นยังไงลูกใช้ปัญญาพิจารณาดูนะตัดความสงสัยเสี้ยทุกอย่างเป็นของแท้ท่านแม่คิตว่าลูกจะต้องได้ทำประโยชน์อีกมากพอมากราบท่านแม่สีท่านแม่สีก็เตือนว่าขึ้นชื่อว่าความดีแล้วอย่าก,กลัวสิ่งที่น่ากลัวคือความชั่วใช้ได้แล้วไม่เสียแรงเป็นหลาน ท่านแม่สีใหญ่คือท่านย่าใหญ่ท่านตรัสว่าต่อไปนี้เจ้าจะได้สร้างกุศลเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆไม่มีการลดแล้วท่านปู่กพระอินท่านบอกว่าที่เห็นเป็นวอนะที่นอนชันจิตไม่ใสยเต็มที่ก็เห็นเป็นอย่างนั้นวันนี้ท่านให้ดูอีกครั้งหนึ่งเห็นว่ากว้างขวางกว่าลักษณะเดิมมาก เป็นเหมือนหมอก็จริงแต่ว่ามันกว้างกว้างใหญ่เหมือนปราศาทตรมากกว่าท่านท้าวเวสุวรรณถามท่านว่ามีดหมอที่ถือเช่ามานั้นวางอยู่บนพานอย่างนั้นถูกต้องหรือเปล่าท่านว่าไว้บนที่บูพาแล้วเป็นใช้ได้ท่านหลวงพุทธขอท่านดูอาจารย์ทัพมณีไม่ที่ข้าพเจ้าเคยฝึกกับท่านมาก,ก่อนก่อนจะพวบของพ่อ แต่ก็ไปสงสัยในวิธีการปฏิบัติเลยที่มาเช่ก่อนท่านเพิ่งจะตายเมื่อวานนี้เองขอท่านแล้วก็ปรากฏให้เห็นว่าเอ็นอยู่นุ่งกางเกงสีเขีเสื้อสีขาวยืนทำหน้าไม่สบายนะพอเห็นข้าพเจ้าได้ยินท่านว่ารับเทนีช่วย,ยท่านทีข้าพเจ้าขอลงุทธท่านอย่าให้อาจารย์ได้รับโทษเลยด้วยการออุที่ ผลกุศลที่สัพเพเจ้าได้ทํามาแล้วแต่ชาติก่อนจนถึงปัจจุบันอุทิศตามแบบที่หลวงพ่อสอนนุ่งพุทธธรรมสีหน้าเฉยเฉยเข้าไปเจ้าคิดว่าอาจารย์จะมีความไม่ดีอย่างไรนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ท่านก็เป็นผู้มีระคุณสาหรับข้าพเจ้าอย่างน้อยข้าพเจ้าก็รับนิสัยจากอาจารย์ทับตั้งริ่มถือศีลห้ามาตั้งแต่บัดนั้น อาจเป็นด้วยพรของท่านย่าที่ให้ไว้ก็เป็นได้ทําให้ลุงพุทธท่านได้ว่าอะไรในข้อที่ว่าให้มีความกตัญญูเป็นเลิศผู้คิดจะตอบสนองพรคุณแก่ผู้ใดแล้วก็จะต้องทําได้อย่างเป็นที่เท่าที่ใจต้องการอาจารย์ทักสารภาพว่าได้ทําตนไม่สมกับเป็นที่เคารพของลูกศิษย์และปฏิบัติไปไม่ใช่เพื่อให้หลุดพ้นเป็นการ ปฏิบัติไปในด้านถือความวิเศษมากกว่าข้าพเจ้าฟังแล้วก็สลดใจจึงอธิษฐานขอบุญกุศลจงเป็นผลให้อาจารย์ท่านไปสู่สุขติเถิดระหว่างรอคำตัดสิดนนี้คิดท่านนั้นก็เห็นว่าร่างกายท่านสวยขึ้นมากกว่าเก่าลวงพุทธว่าให้ไปอยู่ชั้นจาตุกราดูว่าจะสร้างบารมีเพิ่มเติมอีกไหม กราบลาหลวงพุทธท่านมาแล้วคราวนี้เห็นท่านยิ้มด้วยข้าพเจ้าตรงมาที่พระจุรามณีมากราบหลวงปู่ปานหลวงปู่ปานท่านว่าเธอเป็นสายหนึ่งของท่านต่อไปนี้เธอจะได้สงเคราะห์คนเพิ่มขึ้นทําตนให้เป็นตัวอย่างเขาสยาธมงตนถามท่านว่าบารมีธิ์ของหนูตอนนี้บกพร่องข้อไหนบ้างกาคะท่านว่า ค่อยๆไปนั่งน,นะรักษาอารมณ์นี้ให้ทรงไว้การใดทุกอย่างตั้งใจไว้เลยว่าจะทำเพื่อการสงเคราะห์พระสุจ้ามัรกรสมเด็จอง์พระพุทธกัดสศท่านปรากฏให้เห็นเป็นพระพิสุดรูปงามพระพักท่านยิ้มสวยบอกไม่ถูกท่านว่าหลวงพ่อพยิ้มของพ่อเธอคือท่านเอง พระเจ้าก็พิมิจพระพักะพระหัตถะะวรารกายสมสมจริงดังที่หลวงพ่อพูดไว้พรพพนรังสีศาสเป็นสีทองประกายเพชรภาพนี้เคยเห็นท่านครั้งหนึ่งที่บ้านท่านชั่วกลมตอนหลวงพ่อบวสวงสักห้าหกเดือนที่แล้วมาแต่ตอนนั้นมันไม่แน่ใจว่าจะเป็นองค์ท่านคิดว่าเรานลกไปเอง แต่เห็นว่าท่านเสด็จมาจากทางปากประตูตรนที่ติดม่านขาวไว้และท่านตรงมาทางหลวงพ่อครับเจ้าขึ้นไปกราบหลวงพ่อท่านว่าเมื่อถึงเวลาใกล้สิ4.2แล้วเธอจะรู้เ,เองว่าจะเป็นอย่างไรวันนี้เห็นหลวงพ่อเป็นเหมือนพระพุทธเจ้าทั้งความรู้สึกตอนเข้าไปกราบและลีลาคำพูดข,ของท่านท่านว่าเธออาจต้องตายแล้วเกิดใหม่เหมือนฉัน ถานท่านว่าหนูเห็นหลวงพ่อที่ห้องกงไม่ทั่วเลยเพราะยังไม่ต้องใช่ไหมเจ้าคะท่านว่าแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเธจ,จะเกิดความชานาญขึ้นเรื่อยๆไม่เป็นไรหรอกท่านให้ดูหอระคังเห็นระคังใบกําลังดีไม่ใหญ่มากสายเป็นแก้วพอเข้าไปยืนก็รู้สึกมีลมพัดย็นสบาย เหมือนอาคังกว่างเน,น้อๆได้ยินเสียงกรุงกริ้งสบายใจดีจริงๆท่านเมตตาให้ได้เห็นได้รู้รสของความสุขในแดนพระนิพพานโดยเฉพาะที่วิมานของท่านวิมานของท่านอื่นๆข้าพะเจ้าไม่ค่อยกล้าเข้าไปเดินชมสินงสิ่สิ่ผ้าแต่ของหลวงพ่อนี่จิดมันบอกว่าท่านอนุญาตเายงานมองโน่นมองนี่เอยไปสักครู่หลวงพ่อว่าไปดูวิมานเธอสิ วันนี้เห็นบ้านรองสวยเหมือนกัโดูแพาวๆวขึ้นเตียงนอนก็สายเป็นแก้วแต่ไม่ใช่แก้วเคลี้ยงเห็นเป็นลวดลายล,ายละเอียดละเอีๆคล้ายพวกลายกระนกอะไรอย่างนั้นดูเหมือนบบอบางคิดว่าถ้าขึ้นไปนอนไม่รู้จะทาน้ำหนักไหวไหมคิดแค่นั้นก็เห็นปอขึ้นไปครึ่งนั่งครึ่งนอนอยู่บนนั้นจะแล้วไม่เห็นว่ามันจะเกาะตรงไหนเลย แถมกายได้อยู่บนนน้นดูสวยซะอีกด้วยเหมืนอนสาวอายุสิบปดหน้าตาหวานสวยไม่บุบบุบบวบเบี้บยงตัวตัวจริงๆเลยแต่ใจอยู่ในที่อตอนจะเข้ามาเราเห็นตัวเราเหมือนตัวพระมากกว่าแต่พอไปนั่งบนเตียงกลายเป็นตัวนางไปได้แต่ที่รู้ว่าเป็นตัวเราก็าไม่มีใครอยู่ในบ้านเราเลยนอกจากเราคนเดียวนั่งมองตัวเองอยู่เลึกว่า บนนี้มีแต่สิ่งที่เป็นที่สุดของความดีความงามเลยกายบนนี้รับกับสถานที่บนนั้นฉันใดกายขันห้าอันโสโคกก็รับกับโลคอันโสมม่มฉันนั้นคิดไปคิดมาแล้วก็ให้เห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์โลกเป็นทุกข์เลยมากราบท่านแม่พ่สมพรพอกราบเสร็จท่านว่าเธอช่วยลูกฉันได้เหมือนกันนะ ท่านหมายถึงช่วยอ,อาสามากราบถามให้อันนี้บอกไม่ถึงก็เป็มใจอาสาถามให้เองเพราะอะไรท่านว่านั่นน้องเธอบอกเขาว่าไม่นานจะได้เห็นท่านขยันเข้ายัางงองเงกับหลวงพ่อมากนะท่านสงเคราะห์ให้มากแล้วทำให้ท่านสบายใจก,ก็เป็นกุศลของตัวข้าพุเจ้ามากราบท่านิงวิภาวดี กบถามท่านว่าหนูคิดว่าคุณหญิงสุวรรณาภาคงอยากฝากถามถึงท่านหญิงจะโปรดสงเคราะห์อ,อะไรถึงเธอบ้างไหมท่านหญิงให้บอกว่าโดยบอกพี่ย่องว่าพี่ย่องใกล้จะมา,ยายอยู่กับหญิงแล้วที่พี่ย่องนึกถึง้อยู่แล้วการกระทำของพี่ย่องเป็นกุนสลนทั้งสิน้นถ้ายังไม่เห็นองค์ของหญิงก็อย่าเสียใจข้าพเจ้าจะจากราบ ผลเด็เองปัจจุบันมากราบท่านก็พอดีเห็นท่านแม่จิตมาด้วยท่านว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะท่านหันไปตรัสกับท่านแม่ว่าลูกเขาจะหนีแล้วท่านแม่ว่าเหมือนท่านดีใจด้วยเจ้าค่ะแต่ยังห่วงอยู่อีกคนท่านว่าอย่างนั้นแต่พอจะถามว่าใครก็ไม่มีุนคำตอบเลยคิดว่ายังไม่ถึงเวลาที่เราควรจะรู้ วันอังคารที่หกแปดข้ามเดือนเก้าวันนี้เป็นวันพระแต่เราได้แค่สิงแปดแค่ช่วงกลางคืนเพราะตอนเย็นลูกเกิดร้องห้าเป็นพิเศษถ้าแม่ไม่ยอมกินข้าวเย็นด้วยคิดว่าไม่เป็นไรสิงไม่ขาดแต่ถึงไม่ขาดก็รู้สึกว่าแรงแหวงไปหน่อยเพราะงการกินข้าวเย็นก็เกิดไม่เป็นอุทาหรณ์ทันที คือปกติสองทุ่มนี้เราจะรู้สึกกระปรี้กระเปล่ากำลังใจดีในการทำสมาธิแต่วันนี้สักตึงตึงง่วงง่วงนิดๆในกำหนดนิดิตเกษนและภาวนาไปตกดึกหน่อยลูกยิ่งควรหนักประกอบกับเราง่วงด้วยเล่านิทานให้ฟังก็แล้วอะไรก็แล้วจะไม่ยอมหลับวันนี้เลยถึงต้องทะเลาะก,กับลูก ความกลัวกสินจะหายไปถ้าเรามีโทรศัพีลูกไ,ไปก็นึกถึงก็ถึนไปเห็นยังสุขสว่างก็ยังไม่ถึงกับเสียกำลังใจนะักแต่ก็มานึกว่าเราเลวสช้แล้วที่ปส่ให้มีโทรศัแต่ถ้าเราไม่ดุกแกตามใจแกก็กลัวจะเสียไปอีกลึกไปนึกมาขอกำหนดตัวสึนไปจนหลับวันทีท่เจ็ด วันนี้ตื่นตีสี่เพึ่งสวดมนต์ไหว้พระแล้วนึกถึงความเรวของตัวขอขึ้นประกาศสมเด็จองประถมท่านตรัสว่าจะไม่บอกว่าดีหรือชัื่อให้เราไปคิดเองแต่เรื่องที่แล้วก็แล้วกันไปอย่ากเก็บมาเป็นสิ่งกังวลใจจิตใจหมองมาหาท่านแม่วันนี้ท่านรอนอยู่ก่อนแล้วท่านลอกใจว่าไม่ใช่ความผิดหนักหนาอะไรทำไมไม่พิจารณาขันท่า ทีแรกท่านไมลืมไปเสียตอนหลังท่านสั่งให้บันทึกไว้เตือนตนว่าลักษณะอย่างนี้จะทําให้จิตมองได้ท่านพามากราบท่านแม่สีตอนมาที่นี่ไม่ทราบใครมาเลาะเรื่องเราขาดการพิจารณาอาหารในปฏิตูกระสัญญาเมื่อเย็นวานคือลูกเลาให้นั่งทานข้าวด้วยนั่นเรื่องหนึ่งแต่ถ้าขนาเอาทานไปพิจารณาไปด้วยก็เท่ากับได้กําไร ที่ทำอย่างเมื่อวานนี้เท่ากับขาดทุนไปแล้ววันนี้เรนควารู้สึกไม่กล้าไปเที่ยวไหนว่ามากราบหลวงพ่อแล้วจะกลับมาถึงหลวงพ่อท่านเฉยๆไม่ดูแต่ก็ไม่ยิน้นท่านี้ที่เรากลัวนักกลัวหนอะท่านว่าวันนี้เป็นการทําโทษไม่สอนไม่ต้องไปเที่ยวไหนวันนี้ให้ตำรนดกระสินให้ทรงตลอดวัน พ้าพเจ้าก็รับคําไม่เสียใจเพคิดว่าโทษอันนี้ยังน้อยไปสําหรับสิที่เลวของข้าพเจ้ากราบพระพุทธกสสสสำหรับคนปัจจุบันแล้วก็กลับตอนลืมตามองดูรูปสองพ่อและหลวงปู่บนที่บูชาเห็นท่านไม่ดุเลยไม่เสียกาลังใจเท่าใดนะักวันเสารที่สิบแรดสิบสองค่ำ กรับสมเด็จแล้ววันนี้เห็นพระวรกายท่านไม่สุขสว่างเหมือนเคยจึงขอจะมิมิจฉาสินใหม่ถอยออกมาใหม่จนจิตทรงจำใจแล้วจึงเห็นขอเห็นท่านวันนี้ครานี้ก็เลยเห็นแผวขาวเป็นพระองค์ขออนุญาตท่านมาศึกษาในแดนนี้ตั้งต่เทพทมและพระนิพพานพอท่านอนุญาตแล้วจึงลงมาหาท่านแม่ ท่านแม่สิตเตือนว่าสังขารหลวงพ่อเป็นทีมากท่านสอนอะไรเรียนให้หมดลูกเตรียมได้อย่าท้อถอยทำกำลังใจให้มั่นก่อนกลับท่านเอาดอกไม้เหมือนแก้วบางๆตัวๆถ้ทัดถูให้ดูปริยาท่านอ่อนหวานมากข้าจเจ้ามากราบแม่สี ท่านท่านเมตตาให้กำลังใจว่าใช้ได้แล้วก็ลงมาหาท่านเวสุวรรณท่านว่ามีดหมอนะถึงเวลาแล้วจะรู้เองว่าจะใช้ได้เมื่อไรแต่ตอนนี้ยังไม่อยู่อะไรก็เจ้ถามถึงคนไข้ที่โรงพยาบาลคนหนึ่งเขาเล่าว่าถูกผีตายโหงผู้หญิงเข้าไ,ได้ไล่ผีออก ก็เราต้องแขวนพระไว้ที่คอมาตรวจหัวใจที่ห้องหนูกลัวรักษาโรคหนูว่าคาถารักษาโรคให้เขาแล้วแต่ขณะว่าคาถาตัวเองก็ขนลุกสักพักถามท่านว่าเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรท่านว่ามันยังอยู่และท่านมาเราจรึงรับสัมผัสรู้สึกว่ามันไม่ใช่เล่นเหมือนกันเราอาจพังทัดและจ็บมันแน่ถ้าท่านจึงมาช่วย ท่านเว่ว่าลูกจะได้พบกับคนไข้คนนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าพบก็ช่วยเขาไปตามนั้นวันที่บันทึกในสมุดนี่มันเป็นวันเสาร์ที่สิบหลังจากนั้นพระผเจ้าก็ไม่ได้พบคนไข้คนนี้อีกเลยสอบถามก็ได้ข่าวว่าเขากลับไปแล้วก็เลยคิดว่าเขาคงหายแล้วแต่วันที่มาบันทึกเทสวันนี้เป็นวันที่สามสิบ สามสิบกันยายนเมื่อวาน,นี้เองวันที่ยี่สิบเก้านี้เองที่เขามาที่ห้องข้าพเจ้าอีกพอเห็นทันข้าพเจ้าก็สะดุ้งทันทีคือนึกถึงคําท่านแวกขึ้นมาว่าเขากลับมาอีกเป็นได้คราวนี้เข้ามาตรวจเรื่องอื่นข้าพเจ้าก็เลยใช้สาถานั้นช่วยเข้าไปด้วย พอดีบันทึกมาถึงวันนี้ก็มีเรื่องเมื่อวานมายืนยันให้ทันทีต่อจากข้าพ้ากราบพระเวทแล้วพระเจ้าก็ขอพบท่านทั้งสี่จะขอถวายตัวอะไรทั้งนองน,นั้นก็เห็นท่านยืนยงเรียงกันกราบท่านทุกกองถามท่านามท่านเรียงไปดังนี้คือท่านถท้าเวสกขวรนท่านท้ายืน่นลงหกยืน่นุงปาก องที่สี่นี่ข้าพเจ้าไม่จำชื่อท่านไม่ได้หมายถึงปกติจำชื่อท่านไม่ได้ก็เลยกราบถามท่านท่านว่าชื่อท่านคือท้าวกุเรปันข้าพเจ้าไม่แน่ใจถามท่านว่าอะไรนะเจ้าคะท่านบอกกรเรปันแล้วก็ยิ้มๆข้าพเจ้าก็เลยกราบลาท่านแล้วก็ถอยออกมากราบท่านว่าถ้าหนูทำผิดอะไรผิดพลาดไปขอท่านทั้งสี่อภัยและเตือนด้วย ท่านที่องค์ยืนซ้ายสุดที่ช่วยท้ากุ้ยปันท่านว่าเออมันรู้จักฝากเนื้อฝากตัววันนี้เห็นเพื่อนนางฟ้าองค์นั้นที่ชื่อดาราวดีเธอทักว่าเป็นไงจ้าเธอหายไปขึ้นมาให้เห็นเมื่อคืนชัดไหมคือเมื่อจะล้มตัวลงนอนเห็นใบหน้าหนึ่งชัดเจนราะว่าไม่ใช่ท่านแม่พระนึกพบคิดก็บอกว่าเป็นดาราวดีแต่งม่นอนไปสักก่อนก็เลยหลับไป ท่านว่าฝากความคิดถึงไปถึงเพื่อนๆฉันด้วยนะเพื่อนเธอนั่นแหละเลยถามท่านว่าจะให้บอกใครสักครั้งในเมื่อเพื่อนๆเ,เ,เยอะแยะเธอว่าก็อย่าเพี้ยกแม่ส๋งอย่าแต่งด้วยส่วนแม่จิดหนักข้าหลหนึ่งฉันแล้วข้าพเจ้าถามเธอว่าอยู่บนนี้ฟังธรรมบ้างหรือเปลา่าเธอว่าบอน เราก็ชวนเธอให้มาฟังหลวงพ่อหลวงพ่อจะมาสอนพระกรรมฐานในวันที่20นี้ท่านว่าหลวงพ่อสอนที่ไหนท่านขึ้นมาข้างบนทุกทีเวลาพวกเธอมานั่งกันท่านก็มาแทบทุกครั้งพวกเรามากันเยอะตามสมเด็จท่านจะมากราบท่านตูพ่พระอินทร์ ขอเห็นผิวกายท่านว่าสวยงามแค่ไหนเพราะทุกครั้งไม่ทันสังเกตท่านได้เห็นแขนข้างขวาเป็นสีขาวอมเหลืองมือท่านไม่เหมือนผู้ชายเลยนิ้วเรียวสวยงามเจ้ามากราบหลวงูุปานท่านว่าเธอหน้โลูกดิงดำเขานะเอาอย่างพ่อเขาตัววิริยะอุตสาหะเป็นเลิศมาเที่ยวบนนี้ได้ประโยชน์่ิัจจนายานจะกล้าขึ้น ใช้ปัญญาพิจารณาตามไปนะลูกนะพูดจบท่านก็โยนดอกบัวมาให้รู้ว่าท่านให้พิจารณาแบบลูกชายในช่างทองพราะบนิี่พระของข้าพเจ้าเองก็มีดอกบัวเหี่ยวๆอยู่ดอกหนึ่งท่านเทศทิศว่าได้รับบัญชามาให้ส่งให้ข้าพเจ้าเมื่อเดือนที่แล้วจึงเก็บไว้บนที่บูชายอย่างนั้นอันนี้ท่านมาเตือนให้เอาใช้เป็นเ่องพิจารณาได้อย่างดี มากราบท่านย่าใหญ่ท่านว่าย่าไม่ต้องการให้กลัวเลิกลัวได้แล้วท่านดึงมือให้มากราบบนตักข้าพเจ้าได้ทีลยกอดเอวท่านไว้ตอนนั้นหากลัวเป็นไปทิ้งเลยท่านว่าหลานย่าไม่เสียหรอกอย่ากังวลใจทำตามพ่อท่านสอนนะลูกนะอยา่าฝืนคำสั่งเจ้าก็ดื้อยู่มากเหมือนกันข้าพเจ้ามากราบหลวงพ่อ ท่านยิ้มเกือบจะหัวเราะรู้สึกท่านใจดีเป็นพิเศษท่านว่าทำเป็นตัวท่านโดยเยกกบาลให้หรอกฉันถามอะไรก็ตอบไปเลยทำมาอึกตักอักจะไปทันการอะไรแกมันยังไม่หายดืย้อเรื่องที่จะบันทึกต่อไปเป็นความสงส์แพงใจของข้าพเจ้าอยากจะขอท่านทดสอบเกี่ยวกับความรู้สึกบนแดนพิภพาน แต่จะเล่าไปเรื่องมันคงยาวจึงขอบันทึกในเทปหน้าต่อไป